ด้านนี้ก็เป็นตำนานนะคะที่กล่าวกล่าวขานกันมาของพระพุทธรูปสามพี่น้อง ก็คือในสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ท่านก็ได้อัญเชิญ พระศุกร์พระเสริมพระไสยนะคะ มาจากนครเวียงจันทร์เพื่อมาอยู่ที่ฝั่งไทย เนื่องจากตอนนั้นของ กษัตริย์เวียงจันทร์นะคะ ก็ได้มีการแข็งข้อขึ้น ก็เลยได้นำพระพุทธรูปนะคะ ทั้งสามพระองค์ อัญเชิญมาไว้ที่ประเทศไทย โดยการล่องแพนะคะได้ผูกติดกันไว้ ทั้งสามแพ จากนั้นเมื่อมาถึงลำน้ำ เป็นลำน้ำกว้างนะคะ ก็ได้เกิดพายุโหมกระหน่ำ แท่นของพระศุกร์ก็ได้จมหายลงไปกลางแม่น้ำนะคะ บริเวณนั้นจึงเรียกว่าเว่นแท่นค่ะ จนถึงบัดนี้ก็ยังมีอยู่ ขบวนก็ยังล่องต่อมาค่ะ จนพ้นปากน้ำงึม พระศุกร์ก็แหกแพจมแม่น้ำโขงลงไปท้องฟ้าที่เกิดเป็นพายุโหมกระหน่ำนั้นก็ได้กระจ่างใสอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นปาฏิหาริย์อีกอย่างหนึ่งของ ตามตำนานนะคะ เมื่อขบวนนะคะมาถึงหนองคาย พระเสริมก็ได้ถูกอัญเชิญให้ประดิษฐานที่วัดโพชัย ส่วนพระไสยได้อัญเชิญไปประดิษฐานไว้ณ วัดหกกอ ต่อมาในสมัยของรัชกาลที่สี่นะคะ โปรดให้ ขุนวราธานี และก็เจ้าเหม็นนะคะ ได้อัญเชิญพระเสริมและพระไสยลงไปที่กรุงเทพ ขบวนเกวียนของเกวียนนะคะของพระไสยก็ได้เกิดหักลง เกิดเหตุขัดข้องเกวียนก็ไม่สามารถเคลื่อนต่อไปได้ ท้ายที่สุดเกวียนก็มาหักลงนะคะ แล้วก็ได้นำเกวียนเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ตกลงกันไว้เลยว่าพระไสยจะประดิษฐานไว้ที่วัดโพชัย ส่วนพระเสริมจะลงไปกรุงเทพนะคะ อยู่ที่วัดปทุมวนาราม ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะ พระวิธิวุฒิ เจ้าอาวาสได้ดำริสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้น โดยการรวบรวมเงินกว่า สามล้านบาทค่ะ แต่ก็ไม่ได้ไม่สำเร็จเพราะว่าท่านมรณภาพไปซะก่อน แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ ได้ พระราชปรีชาปรีชายานมุนีนะคะ เจ้าอาวาสองค์ที่สอง ก็ได้สร้างพระอุโบสถจนสำเร็จ แล้วก็เป็นพระอุโบสถมา ที่ใช้ประกอบพิธีกรรมมาจนถึงปัจจุบันนะคะ
บอกอะไรต่ำๆแค่ลูกเอา ดูลูก จ้า